เฮ้ย ไม่ได้กลับมานาน ว่านอกแบบเนี้ยมีร้านกาแฟเปิดใหม่ด้วยเหรอวะ โอ้ใครมันบ้าเปิดแถวนี้วะ
กลับมาจากกรุงเทพนานยัง
ก็มาได้สักพักแล้วว่ะพอดีโรงงานที่ทำงานอยู่อ่ะมันเกิดโรคระบาด เขาก็เลยปิดกิจการ เราก็เลยกลับมาตั้งตัวที่บ้านก่อนอ่ะ
อ้าวเฮ้ยมึงจริงจังกันไปได้เงินแค่สองหมื่นเอง เอาเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เราไม่ทันรถไฟหรอก เรียนจบแล้วเว้ย ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง โดยเฉพาะนายเลยพงษ์ ตอนเรียนน่ะ นายชอบโดดเรียนอยู่เป็นประจำ ถ้าไม่ได้เอิร์ธคอยช่วยโกหกครูให้นะ นายไม่จบแน่
พูดแล้วก็คิดถึงมันว่ะ ไปไหนของมันวะเอิร์ธ
เออนั่นดิ
กี่โมงแล้วเนี่ย รถไฟจะมายังวะ
อืมเดี๋ยวก็มาแล้วใกล้ถึงเวลาแล้วเนี่ย
เอ้าเอิร์ธ ไปไหนมาวะ
เออเพื่อน เราว่าถ้าหากว่าเราไปถึงกรุงเทพแล้วอะ เราจะหางานทำเลยวะพวกนายคิดว่าไงวะ
ข้าก็คงทำแบบเองแหละมั้ง ข้าไม่รู้จะไปไหนวะ แล้วเองไว้เอิร์ธไม่ไปด้วยกันเหรอ
อย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยนะเพื่อน เราเรียนด้วยกันมาตั้งหลายปี ข้าก็อยากไปทำงานพวกเองว่ะ แต่ว่าข้า ติดอย่างเดียว คือ
เฮ้ยเอิร์ธ นายอ้ำอึ้งอะไรวะ เราก็เป็นเพื่อนกันนะเว้ย มีความลับอะไรอะทำไมต้องปิดบังกันด้วยฮะ
เออ อ้ำอึ้งอะไรวะ
ข้าไม่มีเงินว่ะ ที่บ้านก็ขายข้าวไม่ดี ข้าก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอ
โหเพื่อน ไม่ต้องคิดมาก เรากับพงษ์อะ ยังมีเงินกันอยู่บ้าง เดี๋ยวเราจะแบ่งกันคนละครึ่ง ให้นายไปไว้ใช้ ตอนทำงานโอเคไหม มาพงษ์เอาเงินมาเลย มา เอิร์ธเก็บไปใช้นะ
ขอบใจมากนะเว้ย บุญคุณของพวกเองสองคนเนี่ย ข้าจะไม่มีวันลืมเลย
เฮ้ยคิดมากเลยเพื่อน
ขอบใจมากเว้ย
เออ
นี่เหรอวะร้านกาแฟไอ้พงษ์ เออเห็นได้ข่าวเปิดร้านใหม่ แวะไปคุยเล่นกันมาสักหน่อยดีกว่าเว้ย อืมบรรยากาศร้านก็ดีเว้ย เอ้าพงษ์เพื่อน
เอ้าเฮ้ยก่อน ไปไงมาไงวะกลับมาจากกรุงเทพนานหรือยังวะ
ก็กลับมาได้สักพักแล้วว่ะ พอดีช่วงนี้มันเกิดโรคระบาดอะโรงงานที่เราทำงานอยู่เขาก็เลยปิดกิจการ เราก็เลยว่ากลับมาที่บ้านเนี่ยจะกลับมาตั้งตัวก่อน
แล้วกลับมาได้งานทำยังวะ
ได้แล้วเราไปสมัครเป็นพนักงานขับรถส่งอาหารอะก็ได้เริ่มงานเลยแต่วันนี้เป็นวันหยุดเราเลยว่าจะมาเยี่ยมนายเนี่ยเพื่อน
กินอะไรมายัง
ยังเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เลี้ยงเอง
โอ้ยวันนี้เราตั้งใจจะมาอุดหนุนนายเลย
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเลี้ยงเอง
อืมงั้น เราเอาชาไทยก็แล้วกันขอบใจมากเพื่อน
นั่งรอเลย เดี๋ยวไปเสิร์ฟ
เฮ้ย ไม่ได้กลับมานาน บ้านนอกแบบเนี้ยมีร้านกาแฟเปิดใหม่ด้วยเหรอวะ โอ้ใครมันบ้าเปิดแถวนี้วะ
อ้าวเฮ้ยเอิร์ธ ไปไงมาไงวะเนี่ย มึงจำกูไม่ได้เหรอวะ ไอ้พงไง
อ๋อไอ้พงษ์
<laughs> เฮ้ย เอ้ยพอดีเลย
เฮ้ย
วันนี้ไอ้กรณ์ก็มานะเว้ย กูว่าวันนี้เป็นวันดีแน่ๆเลยวะ ได้รวมเพื่อนกัน ไป
ไปหามาดีกว่า
ไป เฮ้ยเอิร์ธนั่งก่อน เอ้ย ก่อนน้ำ
พี่พงษ์ นายพาใครมาวะ
มึงจำไอ้เอิร์ธไม่ได้เหรอวะ
เอิร์ธเอิร์ธไหน
ไอ้เอิร์ธน่ะเพื่อนเราไง
ใช่เอิร์ธมาห้าปีที่แล้วที่เราเรียนจบแล้วแยกย้ายไปทำงานปะ
เออดีวะ
เฮ้ยเอิร์ธจริงดิ เฮ้ยนายแต่งตัวดีขึ้นเยอะเลยอะจำแทบไม่ได้เลย
แน่นอน เฮ้ยพงษ์ขอถามแบบเสียมารยาทเลยนะ เอ็งไปเอาเงินจากไหนอะมาเปิดร้านใหญ่ๆแบบนี้วะ ถ้าเอ็งไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ เอ็งคงได้เมียรวยแน่นอน ใช่ไหม <laughs> หยอกหยอก
เฮ้ย ร้านค้าก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอก แต่ก็อย่างเอิร์ธว่าแหละ ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของเมียเรา เราก็เลยมาเปิดร้านกาแฟ ขายถูกๆอ่ะ ที่ทางก็ไม่ได้เช่า ก็เงินก็มีเหลือมีอะไรบ้างแหละ
อ๋อ นั่นไงกูว่าแล้วกูเดาไม่ผิดจริงๆแล้วมึงกลับมาทำไมที่นี่วะก่อน
คืออย่างนี้ว่ะเพื่อน ที่ที่เราทำงานอยู่อ่ะมันเกิดโรคระบาด โรงงานเราก็เลยปิดกิจการลง แล้วเลยกลับมาอยู่ที่บ้านอ่ะตอนเนี้ยขับรถส่งอาหารอยู่อ่ะ
เฮ้ย เอ็งตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอวะ ตอนเรียนเองก็ได้ท็อปสุดของห้องนี่ ไม่คิดว่าจะมาส่งอาหารเดลิเวอรี่กระจอกกระจอกแบบนี้วะ เอาหน่อยเว้ย ทนหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
อืม เราก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอ่ะ
เออ เอิร์ธแล้วเอิร์ธกลับมาเที่ยวบ้านเหรอ
เฮ้ย ข้ามีโครงการจะมาลงแถวนี้วะ พอดีเงินเหลือ ว่าจะมาปล่อยเงินกู้ให้พวกจนๆวะ ลูกค้ารายแรกข้าอาจจะเป็นไอ้พงก็ได้ เพื่อร้านมันเจ๊ง ดอกเบี้ยข้าไม่แพง กู้ได้ ใช่ไหมพง
เฮ้ยเอิร์ธ เราไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่เอิร์ธกำลังพูดอยู่อ่ะเอิร์ธพูดจริงหรือพูดเล่น แต่เราว่าเอิร์ธอะพูดแรงเกินไปนะ
เฮ้ยกอน มึงแค่เด็กส่งอาหารเนี่ย อย่ามาสะเอะสั่งสอนกู
เฮ้ยเอิร์ธ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่ไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนกันเลยเหรอวะ
ใครจะมีเพื่อนจน จน แบบพวกมึงสองคนวะ ในร้านนี้มีอะไรแพงๆอ่ะ มึงเอามาให้หมดเลย วันนี้กูเหมาเอง
เฮ้ย นี่มันจะหยามกันมากเกินไปแล้วนะเว้ย
เอิร์ธ เอิร์ธรวยมากเหรอ ถ้าเอิร์ธคิดว่าเอิร์ธรวยอ่ะเอิร์ธช่วยเอาเงินที่ยืมพวกเราไปเมื่อห้าปีที่แล้วมาคืนได้ไหมฮะ
เฮ้ย เงินอะไรวะ ไม่มีสัญญา ให้ค่าโดยเสน่หา จะมาทวงอะไรตอนนี้
เราไม่คิดเลยนะเอิร์ธว่าเงินที่เรากับพงรวมกันให้เอิร์ธอะไม่คิดว่าจะเปลี่ยนให้เอิร์ธเป็นคนแบบนี้
มึงรีบออกจากร้านกูไปเลยนะเอิร์ธ ก่อนที่กูจะหมดความอดทน
อ้าวเฮ้ย มึงจริงจังกันไปได้ เงินแค่สองหมื่นเอง เอาเอาไป
เราไม่คิดเลยนะว่าเอิร์ธจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดเนี้ย ครั้งหนึ่งเราก็เคยจนมาด้วยกันเคยกินข้าววัดมาด้วยกัน ยังไงเราก็ขอให้เอิร์ธโชคดีกับทางที่เอิร์ธเลือกก็แล้วกันไปพง
มึงรีบออกจากร้านกูเลยนะก่อนที่กูจะแจ้งตำรวจ
บุญคุณของพวกเองสองคนเนี่ย ข้าจะไม่มีวันลืมเลย ใจมากเว้ย <laughs>